NP 300ผ่อนเพียง 7,000 บาทเท่านั้นนะคะสำหรับตัวนิสสันนาวาร่าค่ะลูกค้าค่ะเดิมๆแน่นอนค่ะทั้งคันไม่ว่าจะเป็นในส่วนของล้อนะคะล้อเดิมแน่นอนค่ะนี่ล้อเดิมยางเดิมนะคะ แล้วก็เป็นรถกระบะแคปสามารถเปิดได้ค่ะ สีดำรอบๆคันสวยๆเดิมๆแน่นอนรับประกันไม่มีชนหนังจมน้ำโปรโมชั่นดาวน์5บาทค่ะฟรี 5 เดือนนะคะ นี่ได้ค่ะฟรีๆแถมมีประกันให้อีกด้วยนะคะ รถนี้เป็นรถกระบะแคปค่ะลูกค้าขาสวยมากนะคะ ด้านในก็จะเป็นด้านในแบบ two-tone นั่นเองค่ะ โทนเบจเทานะคะ เบาะนะคะเป็นเบาะผ้าโทนสีเบจค่ะ นี่สวยนะคะ สภาพเดิมเป็นเบาะผ้าด้วยค่ะ มีชุดเครื่องเสียงให้พร้อมด้วยนะคะ พวงมาลัยเป็นหนังนะคะ ชุดเครื่องเสียง เกียร์เป็นเกียร์ธรรมดาให้ค่ะ ลูกค้าขาสวยมากๆ นี่แคปสามารถเปิดได้ค่ะ นี่เปิดได้กว้างนะคะสำหรับผู้โดยสารด้านหลังสามารถขึ้นไปนั่งได้อย่างสบายใจเลยค่ะ เรามาต่อในส่วนของห้องเครื่องยนต์ของนิสสันกัน นี่ยกให้ดูกันชัดๆเลยนะคะ เครื่องยนต์ขนาด 2.5 นั่นเองค่ะ มีระบบเบรก ABS ให้ลูกค้าเรียบร้อยด้วยนะคะ ฝากระโปรงเดิมน็อตเดิมนะคะ มีมอกให้ค่ะ นี่นิสสันนะคะ เดิมๆแน่นอนค่ะ รถคันนี้เดิมทั้งคันไปเลยค่ะ ผ่อนเพียง 7,000 บาทเท่านั้นค่ะ ใครสนใจโปรโมชั่นนี้ สามารถทิ้งเบอร์สอบถามด้านล่างได้เลยค่ะ